League of Legends World Championship ก็ดำเนินมาถึงปีที่ สิบ เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเป็นทัวร์นาเมนต์นะครับที่จะตัดสินกันเลยนะครับว่าทีมใดคือทีมที่ดีที่สุดในโลกที่จะยกถ้วยรางวัล Summoners Cup ไป และเนื่องจากเป็นปีที่ สิบ ใน Worlds นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าถึงทีมที่เคยได้แชมป์ Worlds ตั้งแต่ปีแรกนะครับจนถึงปี สองพันสิบเก้า เลยทีเดียว พร้อมแล้วนะครับไปรับฟังกันเลยดีกว่า เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ หลายคนนะครับน่าจะสงสัยกันว่าทำไมบางทีผมอ่านว่า Worlds บ้าง หรือว่า World Championship บ้างใช่ไหมครับ คืออย่างนี้ครับ ทางฝั่งของทีม LL Esport เนี่ยเขาได้บอกเอาไว้ว่าตัวย่อของทัวร์นี้นะครับอยากจะให้ใช้คำว่า Worlds ที่มี S ต่อท้ายนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าอยากพูดแบบยาวๆแบบคนปกติทั่วไปใช่ไหมครับ ก็ให้เรียกว่า World Championship แค่นี้แหละนะครับที่อยากจะบอก ตามที่ได้เกริ่นไปนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า Worlds นะครับถูกจัดขึ้นครั้งแรกในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับที่งาน DreamHack Summer สองพันสิบเอ็ด นั่นเอง โดยมีเงินรางวัลรวมนะครับ หนึ่งแสนดอลลาร์นะครับ และมีเพียงแค่ แปด ทีมเท่านั้นนะครับที่ได้เข้าแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้ ได้แก่ทีม Against All Authority จากยุโรป ซี แอล จี จากอเมริกา Epic Gamer จากอเมริกา Fnatic จากยุโรป ทีมเกม .de จากเยอรมัน Pacific Esports จากฟิลิปปินส์ ที เอส เอ็ม จากอเมริกา San จากสิงคโปร์นั่นเองครับ ซึ่งในปีนั้นเองนะครับ สี่ ทีมสุดท้ายที่ได้เข้ารอบ Play Off ได้แก่ Fnatic Against All Authority ที เอส เอ็ม Epic Gamer ซึ่งสมัยนั้นนะครับรอบ Play Off เนี่ยแข่งขันกันในระบบ Best of Three เท่านั้น และ Fnatic นะครับกับ Against All Authority เนี่ยคือ สอง ทีมที่เข้ารอบ Finals แต่สุดท้ายนะครับ Fnatic ก็ชนะ Against All Authority ไปได้ด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง นั่นเองนะครับคว้าแชมป์ World Season หนึ่งไปและรับเงินรางวัลไป ห้าหมื่น ดอลลาร์นั่นเอง โดยที่มี เอ็ม วี พี ในปีนั้นด้วยนะครับได้แก่ mid lane ของ Fnatic ที่มีชื่อว่าชูเช่เรามาต่อกันในซีซั่นสองดีกว่านะครับสถานที่แข่งขันเนี่ยใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะครับในรอบชิงจัดขึ้นที่ Galen Center มหาวิทยาลัย Southern California นั่นเอง คนดูจาก สี่สิบ กว่าคนในปีก่อนเนี่ย ปีนี้นะครับได้เพิ่มขึ้นมาหลายเท่ากว่าหมื่นคน และมีคนดูออนไลน์นะครับรวมกันกว่า แปด ล้านคน ซึ่งสามารถทำลายสถิติคนดู e-sport สมัยนั้นกันได้เลยทีเดียวนะครับ โดยซีซั่นนี้เนี่ยมีทีมเข้าแข่งขัน สิบสอง ทีม แต่ว่าชื่อเยอะไปหน่อยเนี่ยผมจะพูดถึง สี่ ทีมสุดท้ายแล้วกันนะครับ ได้แก่ Moscow ไฟว์ ซี แอล จี อี ยู Azubu Frost และ Taipei Assassins นั่นเองนะครับ ซึ่งในปีนั้นเนี่ยมีเหตุเซิร์ฟล่มนะครับตอนที่ทีม ซี แอล จี อี ยู นะครับแข่งกับ World Elite อยู่ ก็เลยทำให้ต้องเลื่อนวันแข่งออกไปนั่นเองนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยในปีนั้นนะครับมีทีมม้ามืดจากทวีป Southeast Asia จากบ้านเรานี่เองนะครับ ทีม ที พี เอ หรือว่าทีม Taipei Assassin เนี่ยสามารถเอาชนะทีมเต็งแชมป์อย่าง Azubu Frost ไปได้นะครับ ก็ทำให้ทางฝั่งของ ที พี เอ นะครับคว้าแชมป์ในปีนั้นไปได้ซีซั่นสามนะครับในปีนี้เนี่ยคนสนใจการแข่งมากขึ้นหลายเท่าเลยทีเดียวนะครับมีทีมเข้าร่วมจากลีกต่างๆทั่วโลกรวม สิบสี่ ทีม คนดูรวมกันกว่า สามสิบสอง ล้านคนนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการทุบสถิติเก่านะครับของการดูแข่ง e-sport ในสมัยนั้นกันเลยทีเดียว ซึ่งรอบ สี่ ทีมสุดท้ายนะครับมีทีม Royal Club Fnatic เอส เค Telecom ที วัน แล้วก็ Najin Black Sword นะครับซึ่งถือว่าเป็นการแข่งขันที่ดูเดือดมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับในปีนั้น แต่ว่ารอบชิงนะครับระหว่าง เอส เค ที กับ Royal Club เนี่ยถือว่าเป็นรอบชิงที่ค่อนข้างกร่อยพอสมควรนะครับเพราะว่าแต่ละเกมเนี่ยจบไวมากเลยทีเดียวนะครับสุดท้ายนะครับ เอส เค ที ก็คว้าแชมป์ไปด้วยสกอร์สามต่อศูนย์นะครับและจากตอนนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มยุคเกาหลีครอง League of Legends กันเลยทีเดียวนะครับต่อมานะครับจุดเริ่มต้นของการพาทัวร์รอบโลกโดย LL Esports ก็มาถึงแล้วนะครับซีซั่นสี่นะครับเป็นปีแรกที่การแข่งขันเนี่ยได้เกิดขึ้นในหลาย ๆ ประเทศ ได้แก่ไต้หวัน สิงคโปร์และเกาหลีใต้นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นการแข่ง Worlds นะครับที่ใกล้ประเทศไทยมากสุดแล้วก็เป็นได้นะครับในปีนั้น และเวลาการแข่งเนี่ยก็ไม่ต้องแหกตาดูยันเช้านะครับเพราะว่าเวลาแข่งเนี่ยก็เริ่มช่วงกลางวัน และมักจะจบค่ำๆเสมอๆนะครับในตลอดทุกๆวัน ซึ่งรอบ สี่ ทีมนี้เนี่ยประกอบไปด้วยทีม Samsung White Star Horn Royal Club โอ เอ็ม จี แล้วก็ Samsung Blue นะครับขอย้อนแป๊บหนึ่งนะครับในปีนี้เนี่ยผมว่าผมไม่ต้องพูดถึงจำนวนคนดูแล้วมั้งนะครับเพราะว่ามันเยอะขึ้นมากๆเลยทีเดียว แต่ที่มันน่าประทับใจสุดในปีนั้นก็คือวง Imagine Dragons นะครับได้แต่งเพลง Warriors ให้กับการแข่งขันนี้โดยเฉพาะ แล้วก็ขึ้นเล่นคอนเสิร์ตนะครับในรอบ Final อีกด้วยนะครับซึ่งแชมป์ของปีนี้นะครับได้แก่ทีม Samsung White จากเกาหลีใต้ ในสนามฟุตบอลที่เกาหลีใต้ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังกินหมูเกาหลี หน้าเตาปิ้งย่างเกาหลีอยู่ซีซั่นห้านะครับกลับมาสู่จุดเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งก็คือทวีปยุโรปนั่นเอง โดยรอบนี้นะครับมาแบบทัวร์ทั่วยุโรป ซึ่งมีทั้งประเทศอังกฤษ เบลเยียม ฝรั่งเศส และก็เยอรมนีนั่นเองครับ และปีนี้นะครับเป็นปีแรกที่โค้ชเนี่ยต้องขึ้นมายืน draft ตัวละครบนเวทีกับทีมด้วย เรียกได้ว่าจากปีนี้ทำให้โค้ชเนี่ยกลายเป็นสมาชิกทีมอย่างเป็นทางการเลยทีเดียวนะครับ ทีมที่เข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับได้แก่เจ้าเก่าครับ เอส เค ที ตามมาด้วย Cool Tiger Fnatic แล้วก็ Origin นั่นเองครับ ซึ่งปีนี้เนี่ยทุกคนนะครับน่าจะเดาไว้ไม่ผิดนะครับว่ารอบชิงจะต้องเป็นเกาหลีเจอกับเกาหลีแน่นอน และมันก็เกิดขึ้นจริง ๆ ด้วยครับผมเพราะว่า เอส เค ที เนี่ยต้องเจอกับ Cool Tiger ในรอบ Final ซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับ เอส เค ที ก็ชนะไปด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งคว้าแชมป์สมัยที่ สอง ไปได้นั่นเองครับคุณผู้ชม ไปต่ออย่างรวดเร็วนะครับเดี๋ยวจะนานเกินไปซีซั่นหกครับผมว่ามันก็ไม่ค่อยต่างกับปี สองพันสิบห้า เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันมีแค่การเปลี่ยนสถานที่นะครับที่เปลี่ยนจากยุโรปมาเป็นอเมริกาเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องที่ผมว่ามันเดิมๆก็คือ คือมันมีแต่ทีมจากเกาหลีที่เก่งในช่วงนั้นนะครับผมโดยสี่ทีมสุดท้ายประกอบไปด้วย เอส เค ที อีกแล้วครับตามด้วย Samsung Galaxy เอช ทู เค ROX Tigers นะครับคือจากปีก่อนเนี่ยที่มีเกาหลี สอง ทีมในรอบ สี่ ทีมใช่ไหมครับปีนี้นะครับแถมมาอีกหนึ่งทีมเรียกได้ว่าทุกคนคิดถูกเหมือนเดิมนะครับก็คือรอบชิงจะเป็นเกาหลีกับเกาหลีนะครับซึ่งก็เป็นจริง และซึ่งก็เป็น เอส เค ที นะครับที่เจอกับ Samsung Galaxy นั่นเองครับแต่ยังดีหน่อยนะเพราะว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่รอบชิงแข่งกันนานเพราะมีถึง ห้า เกม โดยสุดท้ายแล้วนะครับ เอส เค ที ก็ชนะไปด้วยสกอร์สามต่อสองนะครับคว้าแชมป์สมัยที่ สาม ไปได้อย่างเป็นตำนานซีซั่นเจ็ดกันแล้วนะครับทุกคนซีซั่นนี้นะครับสถานที่กลับมาฝั่งเอเชียอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยจัดขึ้นที่ประเทศจีนเรียกได้ว่าเป็นปีที่จัดหนักจัดเต็มในด้าน production มากๆนะครับก็อย่างว่านะพี่จีนเขาเนี่ยไม่อยากจะน้อยหน้าใครอยู่แล้ว แล้วในปีนี้เองนะครับมีการใช้ระบบ เอ อาร์ ในพิธีเปิดรอบ Final ที่สนามรังนกด้วยนะครับโดยมีมังกร Elder Dragon เนี่ยบินลงมาในขณะที่เพลง Legends Never Die กำลังถูกร้องโดยคริสตี้คอสแทนซาบนเวทีในสนามรังนก เรียกได้ว่าเป็นจังหวะที่ ขนลุกที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมปวดขี้มากสี่ทีมสุดท้ายนะครับค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีทั้งทีมจีน และก็ทีมเกาหลีนั่นเองครับ ได้แก่ทีม Samsung Galaxy เอส เค ที ที วัน Royal Never Give Up แล้วก็ทีม World Elite นั่นเองนะครับ และทุกคนก็ต่างคิดกันไว้ว่า เอส เค ที เนี่ยน่าจะคว้าแชมป์สมัยที่ สี่ ไปอย่างแน่นอนนะครับ แต่มันไม่เป็นแบบนั้นครับ เพราะว่ารอบชิงระหว่าง Samsung Galaxy กับ เอส เค ที เนี่ยเซอร์ไพรส์คนดูมากกว่าพิธีเปิดอีก เพราะว่า เอส เค ที นะครับแพ้นะครับแพ้ไปศูนย์ต่อสามหรือเรียกอีกแบบหนึ่งก็คือ Samsung Galaxy นะครับชนะด้วยสกอร์สามต่อศูนย์นะครับมันไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ เพราะว่าทีมเกาหลีเจอเกาหลีเนี่ยแต่จบด้วยสกอร์ สามศูนย์ แค่นั้นเองครับซีซั่นแปดครับการแข่งขันก็ได้กลับมาสู่ประเทศเกาหลีใต้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมันเป็นเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะครับทุกคนก็ขอพูดถึงเรื่องพิธีเปิดกันก่อนเลยดีกว่านะครับเนื่องจากปีก่อนเนี่ยพี่จีนใช้ เอ อาร์ summon มังกรลงมาจากฟ้าใช่ไหมครับปีนี้ครับพี่เกาหลีนะครับใช้ เอ อาร์ summon เกิร์ลกรุ๊ปจากในจอออกมาเต้นออกมาร้องบนเวทีได้ คือสุดไปเลยจริงๆครับพิธีเปิดในปีนั้น แต่ว่าที่เซอร์ไพรส์มากกว่าพิธีเปิดนะครับก็คือรอบ สี่ ทีมสุดท้ายเนี่ยมันไม่มีทีมจากเกาหลีเลยนะครับแปลกจริงๆ โดย สี่ ทีมนะครับประกอบไปด้วยทีม Fnatic Invictus Gaming จี ทู Esports แล้วก็ คลาวด์ ไนน์ นั่นเองนะครับซึ่งในรอบชิงเนี่ยคนดูต่างก็หวังลึกๆไว้นะครับว่า Fnatic ก็อาจจะคว้าแชมป์สมัยที่สองก็เป็นได้ แต่มันโคตรหักมุมเลยนะครับเปิดตัวเข้ารอบชิงอย่างเฟี้ยว แต่จบ สามศูนย์ ก็ถือว่าเป็นปีที่กร่อยปีหนึ่งครับและก็เป็นปีแรกด้วยนะที่ทีมจากประเทศจีนนี้เนี่ยคว้าแชมป์ Worlds ได้ก็คือทีม ไอ จี นั่นเองครับหรือว่า Invictus Gaming และก็อาจจะเป็นการเริ่มยุคที่จีนครองโลก League of Legends ก็เป็นได้นะครับจากปีนั้นซีซั่นเก้าครับผมซีซั่นสุดท้ายแล้ววนกลับมาที่ทีมยุโรปอีกครั้งหนึ่งครับปีก่อนในวง เค ดี แล้วทางทีมผู้พัฒนาเนี่ยก็อยากได้อีกนะครับมันก็เกิดมาเป็นวง True Damage ต่อมานั่นเองพิธีเปิดก็อาจจะไม่ได้เวอร์วังแบบที่เกาหลีมากเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าดูเพลินๆได้อยู่มีช็อตเท่ๆเยอะมากมายในพิธีเปิดนะครับแต่อย่าพูดเยอะเลยครับเพราะทีเด็ดมันอยู่ที่รอบชิงนั่นเองครับผมแต่พูดถึงสี่ทีมสุดท้ายกันก่อนดีกว่านะครับได้แก่ทีม Fun Plus Phoenix จี ทู Sport เอส เค ที ที วัน แล้วก็ Invictus Gaming ครับหลายคนอาจจะไม่คิดว่า Fun Plus Phoenix เนี่ยจะได้เข้ารอบมาถึงรอบชิงที่เจอกับ จี ทู ได้นะครับแต่มันก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับทีมที่เข้า Worlds ครั้งแรกไต่มาถึงรอบชิงแถมชนะไปด้วยสกอร์สามต่อศูนย์อีกเรียกได้ว่าทุกคนหวังจะได้เห็น ห้า เกมมันๆนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยกร่อยเฉยเลย Fun Plus Phoenix นะครับก็ได้คว้าแชมป์ในปี สองพันสิบเก้า ไปนั่นเองครับส่วนในปี สองพันยี่สิบ นะครับยังไม่รู้นะครับว่าใครจะเป็นแชมป์หรือคนที่ดูคลิปนี้อยู่ในอนาคตนะครับลองมาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าใครได้แชมป์ใน Worlds ปีที่ สิบ นี้ไปได้ ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าจีนอาจจะมีโอกาสได้แชมป์อีกรอบนะเพราะเหมือนมันเริ่มมาตั้งแต่ซีซั่นแปดแล้วใช่ไหมครับทุกคนทั้งการเล่นทั้งผู้เล่นต่างมีฝีมือกันทั้งนั้นนะครับก็นี่แหละครับอยากให้ทุกคนนะครับรอรับชมการแข่ง Worlds ในปีนี้นะครับยาวๆกันไปจนถึงรอบชิงกันเลย ซึ่งสามารถรับชมกันแบบพากย์ไทยได้นะครับที่ YouTube LOL Pacific Championship Series หรือว่าใน Twitch นะครับ LOL Pacific ที เอช นั่นเอง บอกกันเลยนะครับว่ามีพากย์ทุกแมตช์เนี่ยเป็นภาษาไทยนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมคงต้องขอตัวลาไปเชียร์ จี ทู ก่อน ซึ่งก็ยังมีความหวังนะครับว่ารอบชิงเนี่ย จี ทู จะไม่แพ้ศูนย์ต่อสามแน่นอนครับวันนี้ผม Robert Chase นะครับไปก่อนครับผมบ๊ายบาย